สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีฝั่งลาว สวัสดีฝั่งไทย สวัสดีผู้ที่อยู่นอกประเทศและในประเทศด้วยครับผม มื้อนี้ได้มีโอกาสมาอยู่ถิ่นฐานไกลแถวแถวลพบุรีพี่แหละครับ มีญาติผู้ใหญ่เพิ่นเสีย ก็ได้โอกาสมาวัด เพิ่นชื่อว่าวัดทะเลหลังวังว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้ย หลังวัด วัดทะเลหลังวัดว่าซั่นเพิ่นว่าชื่อครับ ก็เลยตอนนี้ก็ยังเป็นเวลากำหนดการเพิ่น กำหนดการ 4 โมงเพิ่นว่า แต่นี่กินนอนทัวร์เองมาไวครับ มาถึงก็บ่ายโมงครึ่งครับ บ่ายโมงครึ่งก็เลยได้มีโอกาสได้ย่างรอบๆบริเวณวัดเบิ่งก่อนครับ ก็พอดีมองมาเห็นนี่ครับ ข้างหลังนี่ครับ นี่เลยครับผม เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องครับไปเบิ่งก่อนครับ เผื่อมีโชคมีหมานครับผม อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ เผื่อเพิ่นให้โชคให้หมานครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งก่อน เบิ่งเอาเด้อครับผม นี่ เพื่อได้เลขได้เบอร์ครับ บ่ได้มาลบหลู่หรอกเด้อ มาขอโชคขอลาภ ขอบุญขอบารมีครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็น่าจะมีปังๆ น่าจะปังๆอยู่แหละพี่น้อง เพราะเบิ่งลักษณะ เป็นซื้อข้าวซื้อของมาแล้ว กินสักการะเนาะ นี่ก็มาสักการะครับผม ก็ขอให้ปังๆมีโชคมีลาภกับเขาแหน่เด้อนะ เบิ่งเพิ่นก็มีแต่ชุดสวยๆงามๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับ นานๆที อยู่ไกลเติบอยู่ อยู่ไกลจากที่กินนอน ออนทัวร์อยู่ก็ โอ้ หลายสิบโลอยู่ครับพี่น้องครับ อ่ะ เนี่ย แล้วก็เอามาฝากพี่ฝากน้อง อันนี้ยังใหม่อยู่ อันนั้นใหม่ เพิ่นก็คือจะหลายเติบอยู่แล้วเนาะ มีแต่หม่องหลายๆเลย พุ้นนะครับ เพิ่นก็หลายอยู่ นี่ มาหม่องนี้ก็มีทั้งน้ำแดง มีทั้งนี่เลยครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่งเอาเด้อครับผม พี่น้องเบิ่งเอา พอกินนอนทัวร์เองก็ได้มีโอกาสมาแล้วก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่แหละครับ โอ้ อันนี้เป็นอิหยังเนี่ย หลวงปู่เคลือบว่าซั่น นี่ครับผมพี่น้องครับ หลวงปู่เคลือบ เห็นปะ อ่ะ สักการะครับ ลูกช้างลูกม้าได้มาสักการะเด้อ ก็ให้มีโชคมีลาภในหลวงปู่นะครับ นี่ก็เป็น โอ้เพิ่นใส่ขวดเพิ่นเลยครับเพิ่นใส่ขวดไอ้นั่นพี่น้องนี่ครับเพิ่นใส่ขวดเฮ็ดเหมือนเอามาแทนอิฐนะพี่น้องนี่ครับอันนี้จะเป็นขวดพวกขวดเอ็มร้อยขวดเครื่องดื่มต่างๆครับผมยาชูกำลังอันนี้อีกครับอันนี้ก็เป็นขวดแก้วเป็นขวดแก้วเป็นขวดเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งคือกันครับเป็นสีฟ้าๆสีเขียวนี่ครับพี่น้องหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่เนาะนี่แหละครับจิตรกรฝาผนังโอ้สวยงามดีด้วยพี่น้องนี่ครับเมืองเอาครับผมนี่ครับหลวงปู่เคลือบของท่านท่านว่าพนังนี้เพิ่นก็นี่ได้อพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดองค์พระเนาะนี่ครับทั้งพระนางพระนอนแบบใดก็ว่ากันไปครับนี่นี่ครับผมนี่ก็พระองค์ใหญ่อยู่นะครับทางพูนเพิ่นก็น่าจะมีวิธีการอันนั้นของเพิ่นอยู่ครับน่าจะสักบังสกุลหรือหยังสักอย่างหนึ่งครับผมนี่สักการะก่อนท้าวเวสสุวรรณครับขอให้มีโชคมีลาภด้วยครับให้ลูกช้างลูกม้าได้มีโชคมีลาภกลับไปอันไหนที่มันบ่ดีก็ให้แคล้วคลาดอันไหนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีแต่อันไหนที่ปังๆครับให้ร่ำๆรวยๆปังๆเด้อครับผมนี่ครับเบื้องลักษณะการนะครับพระท้าวเวสสุวรรณครับผมนู่นก็เป็นบรรยากาศกับพี่ๆน้องๆครับทางนู้นก็มีแม่ค้าแม่ขายอยู่หลายๆอยู่ครับหลายๆคนอยู่กินนอนพวกเคยมาเท่านึงรู้สึกว่าจะนานแล้วครับผมวัดนี้ตั้งแต่เพิ่นมีงานพระป่าหรือกฐินอย่างสักอย่างนึงแหละครับพี่น้องตอนนั้นก็รู้สึกว่านานนานพอสมควรแหละนี่ครับพี่น้องครับหลังจากพาเบิ่งรอบๆนั้นมาแล้วพาพี่พาน้องเบิ่งทั้งแม่นางตะเคียนเพิ่นแล้วก็พาเบิ่งหลวงปู่เคลือบว่าซั่นแล้วก็เบิ่งท้าวเวสสุวรรณนะเนาะพี่น้องก็เป็นจังไดครับพี่น้องครับตอนนี้กินนอนพวกก็ยืนนี่แหละครับรอบๆอยู่กับพระกับเจ้าอยู่ครับตอนนี้นี่ครับผมลมลื่นลมลื่นสงบร่มรื่นเย็นสบายครับผมพอทางพุ่นเพิ่นพิธีการนายศักดิ์บังตะกุลอยู่ครับก็เลยพาพี่พาน้องมา เที่ยวมาเลาะเบิ่งพระเบิ่งเจ้ากันก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ รถกำลังหลั่งเข้ามาเด้อพี่น้องนะ รถไหลเละๆเข้ามา คนวงศาคณาญาติเพิ่นหลายอยู่ครับพี่น้อง เป็นบ่แม่นน้อยๆเลย มันก็เลยญาติหลายครับ นี่ครับผม พระนอน พอดีเพิ่นเอิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับผม เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบนอกเลยเนี่ย รถก็หลายพี่น้อง หลายคักอยู่ นี่ครับ นะครับ หลายเติบ คนบุญบารมีหลายครับ ญาติพี่น้องก็หลาย บ่ว่าอยู่หม่องใดเพิ่นก็หลั่งเข้ามา เละๆเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ถึง 4 โมงนะครับ 4 โมงตอนนี้ก็ยังมีเวลาอีกเยอะๆอยู่ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องย่างเลาะๆชมเบิ่งก่อนครับผม